เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวปากมันอยู่ เดี๋ยว
มายกเลยมาก่อนมันหนักเลย มันจะเอาเข้าได้อย่างไร
เอาหางมันก่อน
ฮะ
โอ้เอาหางลงก่อนเลยเนาะ
หางก่อนบ่
หาง
ว้าย
อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นมันมีพิษ
บ่ กูบ่ไปอยู่แล้วล่ะว่าจะมาตั้งกันนะไปเอาหางมันมาเลยนี่กันนะ
เอาสอบใส่ปากมันก่อน
เออ
แล้วถ้าปลอดภัยที่สุดคือเอากระสอบใส่ปากมันนี่
บ่ไปยังเอาหางมาเลยกระสอบเลยมัดเลย
เอา เอาอีกตัวหนึ่งคืออยู่พี่บ่ทีนี่นี่แม่นี่แม่
ว้าย
เอาไล่มาไล่มาไล่มาเร็วเร็วเร็วโอ้กูปากแห้งกูไม่ได้กินน้ำเอาเข้าเอาเข้าเอาเข้าบ่ต่ำกว่า20 โลนี่ไงซ้ำกูจับมาเนาะมักง่ายนะ
โอ้ยเบิดแห้งขาสั่น
กูกลัวขาสั่นคือกัน เจอดอกนะ
เนี่ย
โอ้
ขั้นโมมัดปากนะเปิดออกมันชวบเลยเนี่ย
ฮะ
ต้องมัดปากพร้อมต้องเอากระสอบนี่เข้าปากมัน
จากแล้ว
ทีนี้เอายางมามัดปากมันก่อน
เอาเข้าเร็ว
บ่เข้าเฮ้ย
โอ้ยโอ้
อย่า
มันมีอีกแล้วบ่
เอาส่องไฟมันไหม
เออ
ไม่
เดี๋ยวได้ไหมเฮ้ย
เอาโอ้มันก็ยาวแล้วทหารเอาเข้าแล้วสิมี่กระสอบน้อยคนบ่
ขาสั่นสั่น
เอา
โอ้กระสอบ
บ่พอ
ไปเอายกไปข้างนอกกระสอบใหญ่อยู่วะเอามันเข้ามันเบิดมันม้วนมันโค้งมาได้ไหมเนาะ
มัดปากมันอีกก่อนนะ
เออมันปาก
เอามัน
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มามัดไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่งยางไงนั่งกระติกเร็วดิเนี่ยมึงทำไม
เฮ้ย
กระสอบพอกระสอบใหญ่มันมีอยู่ดินี่กระสอบรู้มันแข็งไงโอ้